อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ และพี่น้องลูกหลานทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราทุกคนจะรับฟัง ขอให้พวกเราได้สารภาพความผิดบาปกับพระองค์ที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้ลงทำผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 22 กันยายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงวางใจในเราและอย่ากังวลเลย เพราะเราเป็นกำลังและบทเพลงของเจ้า เมื่อเจ้ามองดูปัญหาที่อาจขึ้นในวันข้างหน้าและเปรียบเทียบปัญหาเหล่านั้นกับกำลังของเจ้า จิตใจของเจ้าก็จะสั่นคลอน แต่ลูกเอ๋ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การงานของวันนี้หรือแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้ ดังนั้นจงวางการงานของอนาคต ลงและให้ความคิดของเจ้ากลับมาสู่ ปัจจุบันที่ที่เรารอคอยเจ้าอยู่ เพราะเราเป็นกำลังของเจ้า เราจึงมอบกำลังและความเข้มแข็งในการรับมือกับงานต่างๆให้แก่ เจ้าได้ และ เพราะเราเป็นบทเพลงของเจ้า เราจึงมอบความชื่นชมยินดีให้แก่เจ้าในขณะที่เจ้าทำงานเคียงข้างกับเรา ลูกที่รักเอ๋ย จงให้ใจของเจ้ากลับมาจดจ่ออยู่ที่ปัจจุบันเสมอ ในบรรดาสิ่งที่เราสร้าง มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถ คาดการณ์ล่วงหน้าได้ สิ่งนี้ เป็นได้ทั้งพระพรและคำสาป หากเจ้าใช้ความคิดของเจ้าไปกับการวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต เจ้าก็จะได้ห่อหุ้มตัวเองไว้ในความมืดมิด แต่เมื่อเจ้าให้ความหวัง จากเบื้องบนเข้ามาสู่ใจของเจ้า ความสว่างของเจ้าก็จะปกคลุมเจ้าไว้ ลูกเอ๋ย แม้ว่าสวรรค์จะเป็นสิ่งที่เจ้าจะได้รับในโอกาส แต่เจ้าจะสามารถพบสวรรค์ได้ในปัจจุบันเมื่อเจ้าเดินไปในความสว่างด้วยกันกับเรา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำหนังสืออพยพบทที่ 15 ข้อ 2 พระเยโฮวาทรงเป็นกำลังและเป็นบทเพลงแห่งข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอด พระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะยกย่องสรรเสริญพระองค์ 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 5 คือทำลายความคิดและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและน้อมนำความคิดทุกประการให้เข้าอยู่ใต้บังคับจนถึงเชื่อฟังพระคริสต์ ฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 23 ให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เราทั้งหลายรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระเจ้า ขออภัยค่ะเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยแม้ว่าสวรรค์จะเป็นสิ่งที่เจ้าจะได้รับในอนาคตแต่เจ้าจะสามารถพบสวรรค์ได้ในปัจจุบันเมื่อเจ้าเดินไปในความสว่างด้วยกันกับเราอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกจะเชื่อฟังและ จะเดินตามทางของพระองค์ลูกทุกคนที่จะ ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสอนและปฏิบัติตาม ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์พี่น้องคะขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนให้หลุดพ้นจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยสงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดและขอให้อุทกภัยที่เกิดขึ้นจงหยุดลงที่จะไม่เกิดขึ้นอีกพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองประชาชนและทหารตำรวจที่อยู่ชายแดนที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองให้เขา พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าให้เกิดการร้ายๆในเมืองไทยนี้ได้สงบลงด้วยเถิดและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยจากสงครามเช่นกันที่ประชาชนอิสราเอลจะไม่ได้รับภัยอันตรายจากสงครามครั้งนี้ด้วยเถิด และลูกขอฝากประธานาธิบดีทรัมป์ไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตา เจิมเขาให้สติปัญญาเขาที่จะนำพาประเทศสหรัฐอเมริกา ให้ไปประสบความสำเร็จที่จะไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาใดๆ และ เหตุการณ์ร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นอีกพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาให้เขาได้ มีจิตใจเมตตาสงสารต่อผู้ที่มาอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้วแต่หลักฐานยังไม่ ครบถ้วนที่อยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาให้ประธานาธิบดีทรัมป์จงสงสารเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและ นำพาให้ประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะนำประเทศสหรัฐอเมริกาให้ไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกประเทศทั่วโลก ได้ นอกจากพระองค์ผู้เดียว ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐาน ตอบคำอธิษฐานของลูก ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนอธิษฐาน พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบทดแทน บุญคุณของพระองค์ได้ และชดใช้ในสิ่งที่พระองค์ได้ช่วยเหลือให้ทุกประเทศทั่วโลกได้รอด นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีเหลือ อยู่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาทุกคนด้วยเถิด ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ